แล้วแต่ ฮะ ปืนอะไร
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอมรรัตน์เปล่าพี่อมรรัตน์เปล่า
ปืนไฟ เขาไปกินข้าว
อ้าว
พี่ทำไมพี่พูดแปลกๆวะ
พี่เทนพี่เทนอมรรัตน์เปล่าพี่
ต้องเล่นหลายๆคนดี
ไม่เราอะไปเป็นเด็กดื้อกันด้วยพี่
พี่เอาปืนไฟไปยิงเรตติ้งบาคีนะ
คือสมมติว่าถ้าเราเป็นอะไร คือเราไปเล่นกับคนอื่นใช่ไหมแล้วถ้าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเว้ยเราก็บอกกันเว้ยเออนี่นะเป็น crewmate เออนี่นะ แล้วเราพอมีคนโดนแล้วพอเราโดนฆ่าใช่ป่ะเราก็บอกเลยเว้ยว่าเออบอกคนอื่นเออบอกเพื่อนเราเลยว่าเออนี่นะไอคนนี้มันเป็นด้วย
โกงเหรอ วินเลยพี่ วิน ก่อนที่มันจะแอ
โนโน โน
เป็นไงพี่วิถีเด็กดี
เดี๋ยวครับ ชีถี แอร์เย็นมากเลย
<laughs>
<laughs> ตะโกนอะไรตะโกนอะไร เออสิ จะ130อ่ะ อักเมน damage มาด้วยไง ก็ที่ ผมตีไอ้ผู้ชาม่วงก็ อัพ damage นี่แหละ อะไรพี่ <laughs> อุ้ย พออาร์คิเตอร์มาปุ๊บก็กลายเป็น148หมัดระเบิดของแท้ ก็บิ้วเดิมมาแหละพี่ ที่ผมส่งไปให้อ่ะ
เอา
ตุ้ม หัวร้อนกว่า หัวร้อนกว่า ตีให้ตายก่อนไหมพี่ ช่วยพวกเราเนี่ยตีให้ตายก่อนได้ไหม <laughs> เออเซิร์ฟมันเน่าไง มันเป็นความผิดของดีเขตเออพี่เขตเขาบอกว่าพี่เขา เห็นพี่เขาจะพักไม่ใช่เหรอวะ พักผ่อน จู่ๆเพลงนี้ก็แล่นเข้ามาในหัวสมอง ทั้งที่ตัวเองเกลียดเพลงนี้แท้ๆ แต่กลับร้องอะไรกันวะเนี่ย โอ้ย ไม่ ลาปิดเนี่ยนะพี่ อ้อ เออ ไม่พี่ ผมจะเอา Fortify เว้ย ใช่ มันเป็นแผน เอ้า อะไรวะ ไม่ค่อยอยากลงเดี๋ยวผม screen save การ์ดแล้วละ ไม่ค่อยอยากลงเลยอ่ะ เออ แต่ว่าลงสักตาก็ดีใช่ไหม เออ เจอมัน เฮ้ยแฟด พักผ่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เล่นแค่วันเดียวเองไม่ใช่เหรอ วันสองวันอะ อะไรกันนี่ มันเดินวนว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เมาคี <laughs> เมาคีในรัศมีวงกลม อะไรวะเนี่ย เมาคีในรัศมีวงกลม ทาทั่วกายสบายใจดี ทาแป้งโยคีรัศมีวงกลมอ้าวพี่มาไม่บอกกันเลยวะ อ๋อชอบแถบ ผมเตลอยู่ตั้งนาน
ชิต อ้าว
เอ๊ะ อ๋ออะไรไง ตัดออฟไลน์ไง
<laughs>
อะไรวะพี่ นะ อะไรพี่ อะไร เอ้า วาตลิสเอ๊ะ
เออ
ปืนธาตุมันต้องการ skill อะไรอะ secret อะ เออ ใส่ชุดเดิมมาดีแล้ว ผมเลยบอกไงว่ามันไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมอะ เมตาแค่2ชิ้นไง นี่เหมือนอะไรเลยระเบิด ก่อนหน่อยพี่ <laughs> ผมอยู่ไกลไง แล้วผมก็ยังไม่เล่นกับพี่อีกต่อไป <laughs> คัตเตอร์บอมเลยนะพี่ ไม่กะ เออ ไม่โดนมอนอาจจะโดนเพื่อน
มอนไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนไปนอนตายที่พื้นแล้ว
เออ ทีละ10อ่ะพี่ เข้าทีละ10อ่ะ <laughs> แล้วกระโดดเหรอเราอ่ะ กระโดดอะไรล่ะ ร้อนมาก
โอเคครับ
แล้วเวฟยังอยู่ไหมน่ะ อยู่ใช่ไหม กับแป้งโยคี มายารัศมี วิ่งไอ้แฟดดิ เออ โคตรแย่เลย
ยิงยิงยิงตอนมันกระโดด
เออ ไม่ต้องยิงแล้วกระโดดหรอก
ถ้ามันกระโดดก่อนแล้วเราค่อยยิงมัน
เออ มันจะล้มเลย
มันจะร่วงลงไปล้มเว้ย
แต่เราจะ ใช่ แต่มันจะล้มแป๊บเดียวไง แป๊บเดียว โคตรแป๊บเดียวอ่ะ เอาทุเรียนมาปั่นก็ไม่หาย เออ สายรอมาดีกว่าไอ้ตัวเนี้ย
นรก นรกสัสๆอ่ะ
เอ้ยทำไมมันมาค้างวะ เออ มันว่าเออใช่ใช่มาฟาร์มก็ได้ก็ดีนะ เออช่วงนี้เหงาไง โดนฟาตาลิสแย่งซีน โอ้ย142โอ้ สบาย พี่สะใภ้ผมนี่แหละ กูผมเกือบตีก <laughs> กูเกือบตีก สบาย เออ แบบตอนเนี้ยในช่องแชทอาจจะแบบกูแตกกูแตกกูแตกอะไรเงี้ย คนดูสแปมหูแตก ก็พี่ไม่ได้ไลฟ์ไง เออก็เออไง <laughs> ถ้าเกิดพี่กิ๊ฟแบบพูดอะไรแปลกๆขึ้นมา ให้พี่เช็คช่องพี่เขาก่อนด้วย <laughs> เป็นอันดับหนึ่ง ถ้าแบบ พี่กิ๊ฟอ่ะเขาพูดอะไรแปลกๆขึ้นมาใช่ไหมให้ไปเช็คช่องพี่เขาก่อนเว้ย <laughs> เหมือนตอนนั้นอ่ะ พูดใหม่ดิพูดอะไรวะพูดอะไรวะ อืม ผมกลับบ้าน เอาแท็บเอาแท็บ <laughs> เดี๋ยวไว้พี่ กำลังไปช่วย ผมกำลังไปช่วย มีไว้พี่เดี๋ยวผมจะรอดู <laughs> ผมเชื่อไว้ว่าพี่ต้องทำได้ ประเทศไทยต้องชนะครับ <laughs> เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวดิสเราจะโดน <laughs> กระโดดให้บ้านแตกไปเลยเหรอ เออ ลงไปดิ อ้าว มาดิวะ เอาเหรอ ไม่นะ ผมรีตั้งนานแล้ว <laughs> ผมเพิ่งยิงไม่ได้4 นัดเอง <laughs> ไม่ <laughs> เฮ้ย มันมีบาสนัดอยู่เว้ย มีของฟรี ตกใจเลย ฮะ อะไรพี่ อ้าว ไม่เมื่อกี้เผลอไปกดดู stream พี่เขาเว้ย แล้วได้ยินเสียงพี่เทนโคตรเบา <laughs> เลยตกใจ ไม่ผมเปิด วิดีโอไว้เบามากไง
วิดีโอใคร
วิดีโอพี่อะไร
อะไร
ไลฟ์อะ
ไม่มี
ไลฟ์เก่าอะ
อ๋อเก่า
ไลฟ์เก่าอะ นั่นแหละ ผมเปิดไว้เบามากอะ
เอ็งเปิดไว้ทำไมอ่ะ
ฮะ
เปิดไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ ผม stop เอาไว้ไง นั่นไงว่าละ
อะไร
แหล่
อะไร
แล้วบอกละ
อะไรบุ๊ก
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เออตีต่อ
เออก็ตีต่อไปสิ
เก็บเห็ดอยู่ เก็บรอยเท้าอยู่ มันจะมาตรงนี้เว้ยฟุกเห็นกากบาทอยู่
เออเห็นแล้ว
เอาเอ็งก็เห็นเหรอ
อ้าวแล้วทำไมใครคลิปไม่ลองทำบิวเล่นกันนะ
ทำอะไรอ่ะก็นี่ไงกำลังตีอยู่นี่ไง
เอาไปทำบิวเหรอ
เออดี ทำชุดมันต้องใช้ด้วย
จะใส่อะไรไป
เฮ้ยพาราพาราพารา
อ๋อ ต้องใช้เมนทัลตัวนี้ปะ
ใช่ต้องใช้เป็นเท่าตัวนี้
ใช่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 
โอเคข้าพเจ้ามีอยู่อันหนึ่ง
จะทำอาวุธสวิตช์แอคมันไม่แลกเว้ยเปลือง
มันแลกได้นะเว้ย เออเปลืองใช่เปลือง เปลืองเออ เออนอนลงไปนอนลงไป คิดยังไงกับปืนฟอสครับ
ไม่รู้อ่ะ
มันติดได้เหรอวะ
ติดได้
ติดได้ดิ ก็เก็บอาวุธแล้วก็เปิดไง
เอาไปยิงพลาดมั้ง
ยิงขี้ดอ ปืนขี้ดอ
เออเออเออเป็นคีดอก ยิงนัดละพันนี่อ่ะ
ปืน normal shot 1ขี้ดอ โอ้ยคานหู พาร์ทโบเคน
เองต้องเบรกหัวมันเยอะๆอะมันถึงจะ drop ให้
รู้แล้ว โฟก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  พี่เอาอะไรมาเล่นด้วย ไปไหนแล้ว แค่งอน งง งง ของดีๆเอามาเล่นหมด พวกเสียงหายว่ะ
ฟุกกดปิดไมค์
อ๋อ เฮ้ย มันแปลกๆ
ฮะ
ฟุกจะอู้
อะไรพี่ ไม่ได้อู้ เมื่อกี้ผมไปเปิดไมค์
ไม่ได้อู้ไม่ได้อู้นั่งดูอยู่
ผมไปเปิดปิดไมค์
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเปิดไมค์ ตอนผมยิงหลับนะ
เออเออเออไล่ปิดไมค์ทำไมวะ
ว่าจะปิดอะทำไมอะ
อ่ะไม่ทำไมหรอก ถามดู
ทำไมอ่ะ
เหมือนได้ใส่มาจาก
<laughs> ไม่จะปิดทำไมอ่ะ
<laughs> ได้แบบ
เห็นอย่างวะไอ้เหี้ย
ได้อะไรนะ
เออ ปกติผมไม่ค่อยพูดแบบนี้นี่หว่า
อ๋อ
เอ้ยหลับ
โอเค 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 เดี๋ยวฟิตเอง เดี๋ยวฟิตเอง
มี Rocksteady ไหม
อืม ไม่มี มีแต่ Temporal
ถ้างั้นก็เออ Temporal ก็ได้เนี่ย ตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้นะพี่นะ
เออ
ผมวางไว้ตรงนี้นะ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ทำไมไม่ให้นี่เปิดอ่ะ
อะ
ไม่ให้ฟุกเปิดอ่ะ
ฟินฟิน
ไม่เอาอะ ฟิน
อ๋อ
แล้วพี่จะตบทำไมอ่ะ
สอง อ่ะ
พี่
ฟินมัน
ไป
ตบทำไม
ก็ควรจะวางที่กำแพงไม่ใช่เหรอวะ
เอาพี่ตบทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
ทำไมวะ เพื่อ
หัวมาตรงกำแพงแล้วเหรอ
เออหัวมันตรงกำแพงตั้งนานแล้วพี่
คอนเทนต์ คอนเทนต์
แค่พี่ยก คอนเทนต์เออคอนเทนต์ เออคอนเทนต์ได้
เขาอยากได้อาร์ติเตเตอร์ไง
เออเออเออ
เออ
พูดถูก พูดถูก
แต่ปืนธาตุแต่ใส่อาร์
พูดทางที่ดีเว้ยก็เขาอยากได้อาร์ติเตเตอร์ไงเขาก็เลยกดให้เออ
เตอร์ยังได้นะ เออ
เออเออพูดถูกพูดถูก
เออคิดในทางที่ดีเออเขาเอาอาร์เตอร์ให้ไง
เออ
นึกว่าสวิตแอคกดเมาส์สี่
เออ ระเบิดแล้วก่อน
<laughs> อ้าวฟุกแตก ไม่กาดวะ
เฮ้ยเรา มันตะโกนอยู่อะพี่จะกาดยังไง
ไอ้ก็ถือไง ถืออาวุธอ่ะ
มันกาดไม่ได้พี่ผมเก็บอาวุธอยู่ไง้
กาดได
ก็
เชื่อพี่สิถ้าใจไอ้กาดได้มันจะกาดได้เว้ย
ผม กาด อ๋อแบบมีหัวใจขึ้นมากาดให้อะไรพี่
เออ มันจะกาดอยู่
เออเอาเข้าไป
เองจะไม่ตาย
เอาเข้าไป
มันใกล้ตายแล้ว
แต่เราผมจะรออยู่
เองเข้ามา
เรามาเอา Fortify เฉยๆเลยพี่ ที่เราตายอ่ะ
เองมา fortify 3 รอบแล้วนะ
2 2 2
เอาเหรอ
3 quest ก็ fail ไปแล้วดิ
ก็ insurance ไง
อะไรอ่ะข้อมูลโอไฟ
พี่ตายไปหนึ่ง
ในซี
เฮ้ยพี่รอมานี่ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ sorry
แล้วผมก็ยิงลง ระเบิดไอ้ปุ๊บ
โอ้ เฮ้ยคูชันลอเซอร์สแลน my friend you know
อะไรวะ อะไรวะ พี่
I don't know
เอ็กซ์โพโลชั่น
เสียบหูอ่ะ
ว้าวทีมกูได้เป็นอันดับสองว่ะมันมีแข่งกัน แข่งทัวร์นาเมนต์แล้วทีม
อะไร
สีเขียวได้อันดับสอง
เกมอะไร เกมอะไร
จำพอ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ตายไม่ได้นะ
หายนี่อยู่
ช่
เออเกือบ
เฮ้ย
อยากให้สายฟรีเล่นตัว DLC ได้จังเลย
ตัวซีมีอะไรบ้างอ่ะ
บาคุโก อ่า
อืม
ออไม้ เชียอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
อ๋อไหม เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยนะ
เอ็งวิ่งเหรอฟุก
ออไม้สกิลครึ่งหลอดไอ้เหี้ยพ่อมึง
ไม่ skill ทีครึ่งหลอดเลย
เออ
เฮ้ยพี่ตัวเติมอยู่แล้ว ออหรือไมโตะ ผมยังไม่ได้วิ่งเลย
มันจับคอแล้วมัน
ใช่ไหม
ไม่เอ็งวิ่งสองรอบ
ก็เหวี่ยงอะหายไปเลยครึ่งหลอด
ไม่ผมไม่ได้วิ่ง
เอ็งวิ่ง
ไม่
วิ่ง
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไหม เอาไหมพี่เอาไหม เดี๋ยวเจ้าตัวก็พูดอยู่เนี่ยไม่ได้วิ่ง
เอ็งวิ่ง
ผมได้ตัวแบบสลามมัน2 อัน
เอ็งวิ่ง
เดี๋ยวถ่ายไปหาอ่ะ วิ่งก็บ้าแล้วพี่
วิ่ง
ไอ้เนี่ยพี่นะ แต่มันถ่ายไม่ได้แล้วโอ้แย่ว่ะ
เอ็งวิ่งไง
วิ่งอะไรวะ
วิ่งได้มันเท่าอ่ะ
ไม่ได้
เหรอ
ผม
อ้าวพี่ได้มาอันนึงแต่ไม่ใช่ของเรตติ้งบากิ
ผมได้มา2 อัน
นั่นไง
ของเรตติ้งเอ้ยไม่ใช่ของเรตติ้ง
เรียบร้อย เรียบร้อย
คอนเทนต์
หลอกไม่ได้
อือ กูตาย
แตก เกมผีไหม
เปิด เทวสตาร์ให้หน่อย เดี๋ยวเปิดเอง
เอา พูดทำไมวะพี่ เปิดให้หน่อยแล้วก็เปิดเอง
เอาลาดเอลเดอร์ดากอนเจม อย่างเดียวที่เหลือได้มาก็ขาย
แจกคนนะ <laughs>
เว็บไปเปล่า
เบบเป็นไหม เบบ เบบเบบเบบ ต่อยกันว่าเบบ <laughs> มันไม่มาว่ะ หรือเราต้องเรียกมันดีๆวะ
เอาลูกซองมา ทำสตัน
โอ้ ก่อนหัว
ไม่ถึงผมอ่ะ
เอาซีซีเอา sticky มา sticky
ชาติเบ็ดไหม
sticky
<laughs> ชาติกี้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ยของหมด
ของพี่ก็หมด
หนึ่งนะพี่
ของหมดต้องเติมแล้ว
ใช่
เติมปุ๊บลอยเลย
โอ้ บอลลูนแน่ๆ ตำรวจตำรวจ
เฮ้ย
<laughs> นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เกมค้างไปแล้วเกมค้าง
ใช่ไว้โดนตำรวจจับไปละ ล็อกเก็ตโตพาน
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
ทำไม เล่นอะไรก่อนเดี๋ยว อ๋อ แป๊บเดียวจริงๆแล้วอย่างนั้นก็หายไปเป็นล้านปี ปิดแล้ว <laughs> ปิดใหม่ยังวะ ยัง พี่มันยังวะ พี่ดูมันเนาะ โอ้โห เสียงคีย์บอร์ดโคตรเฟี้ยว
มึงคุรามะเลยนะ
ฮะ คุณละมาเลย
มึงปล่อยคุรามะมาตีกูเลย
ขาทุ่ม โปรเจกต์โจโจ้ โปรเจกต์โจโจ้คนเล่นแค่900คนเองเหรอวะ น้อยจังวะ
โอ้กูเพิ่งแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ไม่ถึงวีเนี่ย
ซุปเปอร์ไซยา ซุปเปอร์ไซยา อนิเมะไฟติ้งซิมูเลเตอร์
อืม ด้วยพลังแห่งปลายหลอด ตายไปซะนารูโตะนางโง่เอ้ย
ด้วยพลังของ เฮนไต จะลงทันนายเอง ฮ่าฮ่าเร็วจังวะ
เห็นตายไง
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
พากย์เสียงไง
เฮนไต จะดูก็เฮนไต
ก็เองพูดไง ก็พากให้ไง
<laughs>
คุกรอกูอยู่เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย คุกคุกคุก
คุกคุกคุก
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
ออกมาดู เปิดออกดู
ออกมา
สิใครมา
<laughs> เออ
เอาสวิตช์แอคมาหนึ่งกระบอก
ฮะ
ช่วยปิกโกโลกับอีจิโกะสิ
โคตรงงเลยพี่ตั้งแต่ขับม้าแล้วนะ
ทำไม
สวิตแอคหนึ่งกระบอก
แล้วทำไมอ่ะ มันไม่ผิดซะหน่อย
มันผิดพี่
มันไม่ผิดเข้า
ทำไมจะ
quest มา
แป๊บเดียวขอไปเดียว ขอไปเดียวขอไปเดียว ขอไปดู
ตายได้ครั้งเดียวนะ
เออ ครั้งเดียวเองเหรอ
เออ
ครั้งเดียวเองอยู่
อืม
คุโจโจทาโร่
โจโจนโจทาโร่
เริ่ม เคนชิโร่
โคโนโย
คันจิโร่
มานิซึโน
โนไยบ้า
โนยายบ้า
ผมเอาชาร์จเบสไปแล้วกันนะ
เฮ้ยสติ๊กกี้ให้มันล้มรัวๆจะได้จบไวๆดึกแล้ว
โอเค ดึกแล้ว รีบเหรอพี่
เดี๋ยวมันไม่ได้คอนเทนต์
คอนเทนต์ คอนเทนต์หนึ่ง
เออ
ขนาดนั้นเลย
เออ
มีคนดูกี่คนวะพี่
ไม่มีไม่ได้ไลฟ์นี่
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่ได้ไลฟ์เหรอ
เออ
โหน่าเชื่อถือยัง
เออดิ
ใช่ เดี๋ยวไปหนึ่งพี่
อะไร
ซื้อ gunpowder แป๊บ
เอ็งต้องเซ็ตการพาวเดอร์ด้วยเหรอวะ
gunpowder sticky อะพี่
อ๋อซื้อ
craft gunpowder ไง
อ๋อซื้อโอเคโอเคโอเค อาการหลาดเอลเดอร์เจมยังรุนแรง
โอ้ยพันกว่าอันหมดแล้วเหรอ
พรุ่งนี้ฟุกไปเรียนใช่ตอนบ่ายอ่ะ
วันอาทิตย์
เอาเหรอ
เออ
โอเคงั้นตอนบ่ายเจอกันนะฟุกพรุ่งนี้
เดี๋ยวผมจะตื่นมาสัก10 โมงนั่น
เออพี่กลับมาบ่ายโมงประมาณเที่ยง
โอ้ เงียบอ่ะ <laughs> เงียบอยู่อ่ะ แล้วพี่เบิร์ดมาเนี่ย แล้วเราจะลงอะไรกันวะ quest ใหม่ไง
เดี๋ยวนะหานี่ก่อน
quest ใหม่ไง ไป
หาชามที่จะอัพก่อน ดากอน
ไม่อัพจานเลยเหรอ
ชาม ดากอนแอทแทก
จะ
ใช้อีโวนี่โอโดกอลอนแมนทัลโอเคเดี๋ยวค่อยหา
ทีนี้ละจับเก่งเหลือเกิน เจาะงี้ไงล่ะ เจาะ อาจารย์คาคาชิ
ขาชี้
เดสเน เซนเซ
ช่างแม่ม
ช่างแมม
<laughs> เซลไปละ
คาถาพวงองุ่นหมุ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 น
อะไรวะ คาทุ่ม
มอนมอนอนหมุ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 น
เขาทำอะไรกันวะพี่ พี่เขาหมุนอยู่อะ